โอเคครับขอประทานอภัยนะครับตี สัญญาณหลุดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับ
นิดนึง คนเยอะไง
ครับ
คนเยอะแล้วก็สัญญาณเลยหลุด เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง3นัดสุดท้ายใช่ไหมที่เป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลนี้คือตอนแรกอ่ะหนองบัวพิชญนำโด่งพอสมควรนะครับก่อนที่จะมาสะดุดในช่วงท้ายก็มีไปเสมอชลบุรีเสมอทรูแบงคอกแล้วก็เสมอกันท่าเรือ3นัดหลังนี่เก็บได้3คะแนนส่วน
ครับ ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทำท่าว่าจะแซงละแต่ว่าดันมาสะดุด2นัดสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ไปเสมอ ชลบุรีแล้วก็เสมอทรูแบงคอกทำให้สถานการณ์ออกมาย้ำอีกครั้งนะครับว่า29คะแนนเท่ากันวันนี้เนี่ยใครชนะจะครองแชมป์ฤดูกาลแรกของ PA Youngster League ไปครองได้เลยครับตอนนี้เนี่ยอัปเดตสุดๆเลยก็คือรายชื่อ11 ตัวจริงออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เรียงกันก่อนนะครับวันนี้เจ้าถิ่นครับหนองบัวพิชญ
ครับ
FC มีผู้รักษาประตูเป็นธนกฤษอุทลักษ์นะครับมีอธิพัฒน์แสงประกายมีธนาวุฒิโชชัยพัฒนธรบุรานสุขครับสุชาคลีอินงามณัฐวัฒน์ลักษณะงามนะครับ พันธการอาจสมบูรณ์พัทรบุรินทร์จันวรรณคากรศรีแก้วนี้เป็นกัปตันทีมนะครับมีพิรนันท์บัวไข่และพานุพงษ์พวกพลับที่เป็น ดาวซันโวที่กันนี้ นะครับก็ เป็นดาวซันโวตอนนี้อยู่ <laughs> ยังไม่ได้เป็นจบเรื่องอันนี้เดี๋ยวรู้กันนะครับเพราะว่าทีมอื่นยังเหลืออีกนัดหนึ่งเหมือนกันส่วนฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมีอานัสสำราญเป็นผู้รักษาประตูนะครับมีลีออนพิชยาเจลนี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับมีวันพยาวุฒินิจแส
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ
สิงหามานศักดิ์ครับเจษพัฒน์ควรถนอมพิคเนตเลาหาวิวัฒน์นะครับจิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์รัฐภูมิพานเขจรปริพันธ์วงศาดุษฎีบูรณะจุพานนท์และพานุพงษ์วงศ์พิลาพานุพงษ์นี่ยิงไป6ประตูนะครับก็ถือว่าเป็นดาวซันโวอีกหนึ่งคนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่น่าสังเกตก็คือวันนี้เนี่ย11ตัวจริงไม่มีชื่อของธนกฤษโชติเมืองปักในเกมนัดสำคัญนะครับ
อืมครับ ครับ
น่าสนใจนะครับว่าสุดท้ายจะถูกส่งลงสนามตอนไหนนะครับ ขณะที่หนองบัวเนี่ยจัดเต็มนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบธนาวุฒิอะไรก็มาหมดพานุพงศ์ก็ยังอยู่นะครับก็เดี๋ยวอีกประมาณ40นาทีเกมก็จะเริ่มคิกออฟนะครับนักเตะน่าจะเริ่มวอร์มมาแล้วเข้าไปดูในสนามกันดีกว่าครับ
ครับ ไปครับ เกมนี้มันก็เหมือนเป็นรอบชิงนะครับพี่ไอซ์ใช่ไหม
คือเปรียบเหมือนรอบชิงจริงคือใครชนะก็เอาแชมป์ไปเลยนะครับ
ใช่
เริ่มมีแฟนบอลเข้ามากันก็พอสมควรเลยนะครับ
คือบรรยากาศหน้าสนามเนี่ยก็เหมือนวันแข่งไทยลีกชุดใหญ่เลยนะครับแฟนบอล มีทั้งเดินมาซื้อตั๋วเข้าชมเกมแล้วก็ ซื้อเสื้อซื้อของที่ระลึกของสโมสรนะครับ
ที่เห็น หลังไกลๆนั่นคือคุณชนชนกชิดชอบนะครับ ก็เป็น ผู้อำนวยการไม่ใช่ผู้อำนวยการเป็นเหมือนกับเป็นผู้บริหารของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฝ่าย
ครับ
อะคาเดมี่เยาวชนนั่นเองวันนี้ก็แน่นอนและสำคัญแบบนี้ต้องมาซึ่งจริงๆก็ไปจบทุกนัดอยู่แล้วนะครับสำหรับคุณหนุ่ม ชอบ เตะเพิ่มวอร์มคือฝั่งที่เราแพนกล้องไปเห็นนั่นคือฝั่งของหนองบัวพิชญ FC นะครับที่กำลังวอร์มอยู่ เอาวนไปดูหน่อยก็ได้ครับ
ไปครับ
ไปดูบรรยากาศหน่อยเพราะว่า11ตัวจริงเนี่ยประกาศออกมาแล้วนะครับ เป็นภาพของเรานะครับ เดินทางมาด้วยกัน อิ่มทั้งวันเลยครับกินทั้งวัน มาอุดรกลับข้ามมาหนองบัวเนี่ยของอร่อยเยอะ แฟนบอลค่อนข้างที่จะ ขยับเข้ามาแล้ว ร่วงนะครับ บอกว่าหนองบัววันนี้ เท่าที่สอบถามมาคือก่อนเกมอ่ะมีไปสัมภาษณ์มาก็
ครับ
มั่นใจนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองได้
ครับ
ที่ สเตเดียมนะครับ ขอทวนรายชื่อที่กำลังวอร์มอยู่ตรงนี้นะครับนั่นคือ11ตัวจริง ไล่อีกครั้งนะครับธนกฤษ อุทลักษ์เป็นผู้รักษาประตูนะครับอธิพัฒน์แสงประกายธนวุฒิโพชัยธนธรบุรานสุขสุชาคีอินงามณัฐวัฒน์ลักษณะงามพันธการหัสสมบูรณ์ธนพัฒนบุรินทร์จันนาวันนากรศรีแก้วนิตธีรนันท์บัวไขพานุพงศ์โคตรลักษณ์นะครับ
ครับ
29 คะแนนของหนองบัวพิชญ FC ครับ8 นัด คือเก็บชัยชนะได้8 นัดนะครับแล้วก็เสมอไป5ไม่แพ้ใคร อากาศเย็นสบายจริงๆนะครับประมาณ
ใช่ครับ
26-27 องศา
คือเมื่อเช้าลงเครื่องบินมาที่อุดรโอ้โหสั่นเลยผม
20 องศานะครับเมื่อเช้าลงเครื่องที่อุดรมา
ลมหนาวครับลมหนาว
ถ้าจะเดินไปดูฝั่งบุรีรัมย์อาจจะไกลไปหน่อยแต่ว่าก็จะอยู่ด้านหนึ่ง
อ่าครับ
ขออนุญาตดูคอมเมนต์หน่อยเพราะว่าโอ้โหจริงๆเราเพิ่งสลับไลฟ์มาอีกทีนึงอะ
ครับ
อากาศค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แน่นอนวันนี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศ
ใช่ครับ
ทุกอย่างของ นัดที่เหมือนกับว่านัดชิงแชมป์ในวันนี้กลับไปฝากนะครับก็จะเป็น ภาพบรรยากาศเป็นเหมือนกับว่า Inside ไทยลีกเล็กๆเลยแล้วกันนะครับอย่างที่เราได้ติดตามกันในเพจไทยลีกนะครับมีครบแหละนะครับ
ครับ
คลิปสั้นวันนี้ก็มีให้ด้วย real time เดี๋ยววอยถ่ายยับอะวันนี้ก็
ใช่ ลงรัว
ลงกันรัวๆ <laughs> อีกแล้ว ลงกันรัวๆนะ ก็ดูแต่พอดูมีสมาธินะครับบุรีรัมย์นี่ไปวอร์มในจุดที่กำลังมีแดดอยู่
ๆใช่
แฟนบอลแทนไปดูแฟนบอลหน่อยก็เริ่มที่จะทยอยเข้ามาพอสมควรนะครับ
อ่ะ
ตอนนี้เนี่ย ประมาณ 4:20 กว่า
นี่ยังไม่รวมที่ยังอยู่บริเวณหน้าสนามนะครับเดี๋ยวคงจะทยอยเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
คิกออฟเวลา 17 นาฬิกา
ใช่ครับ
5 โมงเย็นนะครับ
ตอนที่ผมดูบางส่วนก็มีแฟนๆของบุรีรัมย์เหมือนกันนะที่นั่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ก็มีตามมาเชียร์พอสมควรนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ใช่ครับ วันนี้ฝั่งของบุรีรัมย์ก็เหมือนเป็นการกลับมาเจอทีมเก่าสองคนนะทั้งลีออนเจมส์นะครับแล้วก็เอเมอร์สันเปเรล่านะครับเฮดโค้ชนะครับ
ใช่ เอเมอร์สันก็เคยคุมหนองบัวพิชญ FC อยู่ช่วงสั้นๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็น คนที่คุมU23ของบุรีรัมย์ แล้วก็เป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยU20 คือเขาอะเอเมอร์สันเปเรล่ารู้ไส้รู้พุงดีแน่นอนทั้งตัวที่อันตรายของหนองบัวนะครับอย่างธนาวุฒิโพชัยธีรนันท์บัวไขภัทรบุรินทร์จันทวันนะครับเพราะว่าผ่านมือมาแล้วในทีมชาติU20 นะครับ ซึ่งนักเตะ3คนที่ผมพูดมาเขาก็รู้เหมือนกันว่านักเตะบุรีรัมย์มีอะไรบ้างนะครับรู้ไส้รู้พุงกันดีอย่างวันนี้รู้เรื่องนะครับ สนุกแน่นอนวันนี้เราเห็นกันแล้วว่าความสนุกของฟุตบอล PA Youngster League
ใช่ครับ
U23 เนี่ยคือเรื่องของ speed บอลที่เร็วมากน้องๆใส่กันวิ่งกันยับเลยนะครับแล้วก็คือทุกคนมีความกระหายที่จะลงสนามกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับใส่ทุกนัดใส่ทุกแมตช์วิ่งกันเต็มที่นะครับ
ครับ
สนุกแน่นอนวันนี้อยากให้ติดตามชมผ่านทางเพจไทยลีกนี่แหละนะครับ
ใช่ครับ
Facebook แล้วก็ YouTube นะครับมีผู้บรรยายพร้อม นะครับวันนี้
แล้วก็เหมือนในปีหน้าจะมีฟุตบอลทีมชาติที่เป็นเยาวชนหลายทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ
เทียบ
ใช่ไหม
นะครับ
ทำให้น้องๆหลายคนก็พยายามที่จะเค้นฟอร์มของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ
ก็ อาจจะประมาณนี้แฟนบอลก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่หนาตาเท่ากับตอนไทยลีก รีโวไทยลีกเท่าไหร่ครับแต่ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เห็นแฟนบอลเข้ามาชมฟุตบอลเยาวชนแบบนี้
เนี่ยครับน้องๆนักเตะบุรีรัมย์ก็มาวอร์มเริ่มมาวอร์มใกล้ๆนะครับ
เข้าไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะ ไล่ชื่อบุรีรัมย์ให้ฟังอีกครั้งจริงนะครับ อาจจะเห็นโปรโมทเยอะว่าเฮ้ย ธนกิจขึ้นหน้าปก artwork หน้าปกโปสเตอร์แต่วันนี้ ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง อยู่ไหนล่ะตัวสำรอง
นั่นน่ะสิครับ
ตัวบั๊กจากฟุตบอลนักเรียนที่หลายคนพูดมาเนี่ย ตัวจริงอ่ะของบุรีรัมย์ได้กันอีกทีนึงธนสำราญนะครับผู้สาประตูลีออนเจมส์วันพยาวุฒิ นุชกระแสนะครับสิงหามารศักดิ์เจษพัฒน์ทรงถนอมคเนศเลาหะวิวัฒน์ธีรพงษ์พึ่งวีระวงศ์รัฐภูมิพันธ์เขจรปริพันธ์วงศาดุษฎีบูรณจุฑานนท์และพานุพงษ์เรืองพิลาครับ
ครับ มีแฟนบอลฝากถามครับพี่ไอซ์
ได้เห็นแล้ว ว่า
ไปถึงหนองบัวกินข้าวเหนียวลาบก้อยส้มตำแกงอ่อมแล้วหรือยังครับ
โหยังดิ มาถึงกินแต่ข้าวมันไก่กินก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียวเลย
ข้าวมันไก่จัมโบ้ครับ
คือ <laughs> อาจจะไม่ได้มีเวลาหา ร้าน เด็ดๆขนาดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวมื้อค่ำอ่ะไม่แน่นะครับ มื้อค่ำที่หนองบัวนะ ที่อุดรเดี๋ยวเราต้องกลับอุดรสิครับ ทีมงานพักกันที่อุดรนะมีร้านไหนแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ช่วงค่ำถึงดึกแนะนำกันได้เลย ผมเจอธนกฤษแล้ววันนี้ใส่ฟ้าสีส้มแล้วก็ใส่เอี้ยมอยู่โอเคมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเมื่อไหร่
ครับ หลายๆคนแฟนบอลก็น่าจะคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีนะครับ บางคนก็ผ่านทีมชาติ U17 กันมาแล้วนะครับ ในศึก
ทีมงานของบุรีรัมย์ก็คือทีมงาน ชุดเดียวกันกับทีมชาติไทยU20 ไปสะดุด นัดสองนัดสุดท้ายนะครับเกือบจะลอยลำอยู่แล้วครับบุรีรัมย์ก็เท่ากับว่าหายไป4คะแนนนะครับ
ครับ
ถ้านับกันจริงๆ2นัดสุดท้ายหากบุรีรัมย์เก็บ6แต้มนี่พวกเขาการันตีแชมป์ในนัดนี้เลยนะครับตั้งแต่2นัดก่อนนะครับ
ใช่
ปรากฏว่าพอไม่ชนะเนี่ยก็เป็นปัญหาเลยครับเพราะว่าลูกได้เสียเนี่ยตามหลังหนองบัวด้วย ตั้งเป้าถึงแชมป์มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับสำหรับ2สโมสรนี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ หนองบัวพิชญ FC ครับ ก็อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเริ่มคิกออฟกันแล้ว
ย้ำช่องทางการถ่ายทอดสดอีกสักครั้งนะครับใช่
ก็รับชมกันได้นะครับผ่านทางเพจไทยลีก
ครับ
ตอนนี้แหละคือจบไลฟ์เราแล้วก็รอสักหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะมี
ครับ
ถ่ายทอดสดออกมาแล้วก็ YouTube ไทยลีกก็ได้นะครับมีเหมือนกันนะครับผู้บรรยายก็พร้อมนำโดยพี่ตู่นะครับ
ครับ
จากโค้ชทีวีหรือว่าพี่ตู่จากไทยลีกมาเนีย
อ่า
ขาประจำอ่ะ ตู่ไทยลีกมาเนียก็อาจจะเปลี่ยนชื่อในอนาคตก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมาหมดแล้วรายการไทยลีกต่างๆฟุตซอลนะครับ
ส่วนคลิปบรรยากาศเรียลไทม์นะครับเดี๋ยวจะมี อัปเดตให้คอลูกหนังไทยลีกดูเรื่อยๆนะครับ
บุรีรัมย์ทำไม่ได้เองเขาอุตส่าห์พลาดให้แล้วนะครับก็พลาดกัน สักครู่นี้ทักทายกับ โค้ชฟิตเนสของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เอส นะครับ
ก็เหมือนว่าช่วงหลังเหมือนต่างคนต่างพลาดเหมือนกันนะครับ พอดอกบัวพลาดแล้วบุรีรัมย์ดันพลาดตามอีก
หนองบัวพลาดก่อน
ใช่ครับ
เสมอ3นัดก่อนนะครับแล้วก็ทำให้แต้มหยุดแล้วบุรีรัมย์ตามเก็บแมตช์ตกค้างต่างๆจนไล่ขึ้นมาแต่ก็ได้แค่2คะแนนครับไม่ทัน ก็มาเท่ากันซะ นี่ขนาดแค่ฤดูกาลแรกนะของ PEA Youngster League ยังเดือดขนาดนี้แล้วฤดูกาลต่อไปผมว่าคนน่าจะให้ความสนใจกันมากขึ้นเพราะว่าเห็นแล้วว่าเสน่ห์ของฟุตบอลU23
ครับ ได้
ฟุตบอลเยาวชนคืออะไรนะครับ
ครับ
สนุกมาก ผมไม่อยากจะพูดว่าสนุกกว่าฟุตบอล อาชีพ ในบางนัดแต่ว่าเป็นความสนุกคนละแบบแล้วกันนะครับความเข้มข้นของฟุตบอลอาชีพอาจจะมีความเข้มข้นมากกว่าแต่อันนี้มันคือความสนุกของนักเตะเยาวชนที่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง
อืม เตะกี่โมงครับเตะ 17 นาฬิกาครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนะครับคุณ
เราชอบไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวจะประมาณนี้นะครับ
ครับ
ทุกคนก็เดี๋ยวรอติดตาม
สวัสดีครับ
5 โมงตรงนะครับก็จะเริ่มคิกออฟก็ติดตามทางไทยลีก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามพิชญสเตเดียมครับ
แล้วก็ นะครับเดี๋ยวลาไปก่อน โฆษกมาละเสียงคุยกันนะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนวันนี้ผมไอซิสแล้วก็สมบอยนะครับ
วันนี้นะครับเป็นการแข่งขัน ฟุตบอล
เดี๋ยวลากันที่สนามพิชญสเตเดียมแล้วก็ชม
PEA U23 Youngster League นะครับ
ฟุตบอลให้สนุก แล้วไปลุ้นกันว่าจบเกมวันนี้90
ครับ
นาทีแชมป์จะเป็นของใครครับ
2020 นะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
14 ทั้งสองทีมนะครับ เป็นแมตช์สุดท้าย